สวัสดีครับ สวัสดีครับได้ปลาทูมาครับมื้อนี้ ได้ปลาทูมาที่จกใส่ปลาทู ปลาทูครับไปหาปลาบ่ได้ มันหนาว ปลาทูตัวน้อยๆครับ ตัวน้อยๆไว้จกใส่ครับผม เอาเหงือกออกครับ เรียบร้อยแล้วครับผม ที่จกใส่ปลาทูนะครับผมเฮ็ดปลาทูนึ่งครับ ทำปลาทูนึ่งทำปลาทูนึ่งนะครับ เอาหางส่วนจกเข้าไปครับผม จกดึงออกมาเลยครับ เรียบร้อยครับผม วันนี้ซื้อมาสองร้อยครับ ไว้กินกับสมผักนะครับผมจะมาเฮ็ดปลาทูนึ่งกินกับสมผัก ตำแก้วปลาทูเนาะ เพราะแต่ปนปลาทูจริงกับสมผักนะครับผมสมผักเขาเป็นแล้วไปหาปลาบ่ได้ครับหนาวแห้ง เดี๋ยวไปซื้อปลา ทูกับบ่คือปลาทูบ้านเฮาดอกครับผม ไม่เหมือนปลาทูบ้านเรานะครับ จกง่ายๆครับผมเอาเข่าเหงือกนี่ครับผมงัดเอาหางส่วนงัดออกมาเลยครับ หางส่วนงัดออกมาเนี่ย ครับดึงออกมาสิใส่มันจะออกมาเบิดครับ ง่ายๆนะครับ จกใส่ปลาทูพี่น้อง เพราะบ่ต้องผ่าท้องยากครับ อันนี้ก็เรียบร้อยครับผม ทีนี้เราก็เรียบร้อยนะครับเฮ็ดทำง่ายๆนะครับผมเฮ็ดปลาทูหนึ่งพี่น้อง เฮ็ดเราเทียนหนึ่งครับผม เดี๋ยวนี้มีสมผัก หอมครับผมสมผักหอมกับสมผักกาด ไปตัดทอด ตำ ปนปลาทูเนี่ยก็จะแซ่บเถอะเด้ หยุดงานครับผม วันหยุดตรุษจีนเราไม่รู้จะทำอะไรนะวันนี้วันสุดท้ายแล้วนะครับพรุ่งนี้ก็คงไม่มีขายของขายแล้ว เหงือกมันเราดึงทิ้งหมดนะครับผม ก็ถือว่าได้หลายอยู่ครับสองร้อย จกออกมาง่ายๆครับ ทำง่ายๆนะครับ จกใส่ปลาทูพี่น้อง เก็บปลาทูหนึ่งครับ บ่ต้องผ่าท้องเลยครับผม บ่ต้องผ่าท้องเลยเขาจกเหงือกมันนี่ครับผมเอาหางซ้อนจกเหงือกมัน งัดออกมาครับ ใส่มันก็จะออกมาเบิดครับผมเห็นไหมไตออกมาหมดเลยครับ เรียบร้อยแล้วนะครับเขาก็จกเรียบร้อยแล้วครับ ล้างน้ำให้สะอาดครับผม ต่อไปก็คือล้างน้ำให้สะอาดนะครับผม ล้างเลือดออกครับ ล้างเลือดออกเพราะว่าพยายามเขาเป็นหนึ่งมันสิบ่ สีมันสิได้งามนะครับผมสีมันสิได้งาม ปลากับทู่กับบ่คือบ้านเฮานะครับผมปลาทู่มีหลายพันธุ์หลายชนิดเนาะว่ากันไป อย่างนี้แบบนี้ก็ใส่แบบนี้ครับผม เป็นคือเก่า เรียบร้อยแล้วครับต่อไปเขาก็จะไปแช่น้ำเกลือครับผม เราไปแช่น้ำเกลือให้ปลาทูแข็งนะครับผม เราจะแช่ไว้ประมาณสองชั่วโมงสามชั่วโมงถึงสามชั่วโมงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูตอนต่อไปครับ หลังจากเอาใส่แล้วครับผมเอาเหงือกออกแล้วครับผมเขาก็จะมาแช่น้ำเกลือครับ ใส่น้ำเกลือนะครับผมละลายเกลือก่อนนะครับ ใส่เกลือพี่น้อง ง่ายๆนะครับผมง่ายๆเฮ็ดง่ายๆครับผม คนจักหน่อยครับให้เกลือละลาย น้ำเกลือละลายนะครับ เข้มนะพี่น้อง เอาปลาทูลงไปครับ เอาปลาทูลงไปแช่เลยนะครับผม เราจะแช่ไว้ประมาณสามชั่วโมงนะครับ แช่ประมาณสามชั่วโมง เราก็จะค่อยมานึ่งนะครับผม ให้เกลือน้ำเกลือเข้ากับเนื้อปลาทูนะครับ แช่ใส่กะละมังหรือใส่อะไรก็ได้นะครับผม เราใส่เราล้างทำความสะอาดเสร็จเรียบร้อยแล้วนะครับ ปลาทูมาแช่นะครับ โอเคนะครับ เรียบร้อยเราแช่ปลาทูไว้นะครับผม อีกสามชั่วโมงเรามานึ่งกันนะครับผม เราก็แช่สามชั่วโมงผ่านไปครับผม ตอนนี้เราก็จะมานึ่งครับผม ตั้งน้ำให้เดือดก่อนครับ ตั้งน้ำให้เดือด เราก็จะมานึ่งปลาทูนึ่งของเราแล้วนะครับปลาทูนึ่งของเราแล้วนะครับผม เราแช่น้ำเกลือสามชั่วโมงแล้วนะครับหักข้อไปน้อง หักข้อให้มันหนางงอๆเนี่ยคือทรงมันเขียดในกันนะครับ เราก็จะทำการนึ่งนะครับผม น้ำตั้งน้ำให้เดือดก่อนนะครับน้ำให้เดือดเราจะจับเวลาได้นะครับ เราจะนึ่งประมาณ สี่นาทีนะครับผม เราจะนึ่งประมาณสี่นาทีนะครับผมสี่นาทีก็สุกแล้วพี่น้อง ปลาตัวน้อยๆครับผม นึ่งสี่นาทีก็สุกแล้วนะครับ หักข้อครับผม เราไม่นึ่งทีละเยอะนะครับ นึ่งทีละเยอะเพราะไม่เราไม่มีเข่งนะครับผม เรานึ่งใส่ซึ้งนะครับผม นึ่งใส่ซึ้งนะครับ เรานึ่งใส่ซึ้งเองนะครับผม เราจะนึ่งปลาทูนึ่งนะครับ ทำเองครับทำเองนะครับปลาทูก็ไม่เหมือนบ้านเรานะครับผม แต่เราก็อยากทำปลาทูนึ่งนะครับผม เป็นปลาทูนึ่งไว้แต่ ทอดตำป่นพี่น้องไว้แต่ตำป่นจึงก็สมผักพี่น้อง ตำป่นจึงก็สมผักครับผม เราจะไม่ใส่เยอะนะครับ เอาแค่นี้นะครับผมโอเคนะครับผม เรียบร้อยแล้วเราเอาขึ้น ตั้งบนเตาเลยครับน้ำของเราเดือดแล้วนะครับผมน้ำของเราเดือดแล้วนะครับ น้ำของเราเดือดแล้วนะครับผม เราขึ้นนึ่งนะครับ เราจะนึ่งแค่สี่นาทีนะครับ เราไม่นึ่งนานนะครับ นึ่งนานเราจะเปื่อยนะครับ เนื้อมันจะแตกนะครับผม นี่นะครับหน้าตาจะเป็นแบบนี้ก็ปิดไว้สี่นาทีแล้วเจอกันนะครับนะครับผมสี่นาทีเจอกันครับผม เราก็จะนึ่งต่อจนเสร็จนะครับ ยังเหลืออยู่นะครับ เราจะนึ่งต่อจนเสร็จนะครับ เหลืออีกนิดนึงนะครับผม ดูหน้าตาของเราปลาทูของเราปลาทูนึ่งเรานะครับ หน้าตาก็จะประมาณนี้นะครับผม สดสวยงามนะครับผม สวยงามพี่น้อง สุกยังไงก็สุกนะครับ เขาใส่ถุงครับผม ต่อไปเราก็มาใส่ถุงนะครับผมอย่าด่ามาได้ครับ ใส่มือครับผม ในปลาทูของเราสุกแล้วครับผม ตอนนี้เราใส่ถุงไว้นะครับ เราจะเอาไปแช่ตู้เย็นนะครับผม แช่ตู้เย็นไว้กินนานๆนะครับผม แช่ตู้เย็นไว้กินนานๆนะครับผม เฮ็ดปลาทูนึ่งแบบง่ายๆนะครับปลาทูนึ่งแบบง่ายๆนะครับสไตล์คนต่างแดนนะครับผม มาอยู่ต่างบ้านต่างเมืองก็ประมาณนี้แหละพี่น้อง เฮ็ดไว้กินพี่น้องมันสิหลุดมือเด้ <laughs> ครับมันตายเรายังดิ้นได้ครับปลาทูเขาตายยังดิ้นได้ครับผม ตายแล้วยังดิ้นได้นะครับเฮ็ดง่ายๆครับปลาทูนึ่งนี่ครับผมเฮ็ดง่ายๆสไตล์บ้านๆเนาะครับผม เฮ็ดไว้อยู่ไว้กินเนี่ยทำกินเองนะครับทำกินเองง่ายๆนะครับ ทำกินเองง่ายๆนะครับ ไปกินกับ ทอดตะกระป่นพี่น้องทอดแล้วก็ป่นเนาะกินกับสมผักพี่น้องสมผักเขาก็มีแล้วพี่น้อง เขามีสมผักเขาดองสมผักกาดสมผักบัวหอมบัวไว้แล้วครับ เขาก็จะได้ทอดตำป่นไว้กินสู้พี่น้องกินครับผม มาเด้อพี่น้องครับผู้ใดสนใจอยาก เฮ็ดปลาทูนึ่งครับผมแบบง่ายๆนะครับผมแบบง่ายๆก็ เบิ่งตัวอย่างใดครับผมตัวอย่างใดครับหรือว่าผู้ใดมีสาระดีๆกว่านี้ก็แนะนำมาได้นะครับผมเฮ็ดถูกวิธีบ่ถูกวิธีแนะนำมาได้ครับผม ขอบคุณทุกกำลังใจนะครับที่มารับชมนะครับผมขอบคุณมากๆนะครับขอบคุณทุกเลิฟทุกไลค์ ที่มาเป็นกำลังใจให้สนธยานะครับผมขอบคุณทุกการรับชมครับ ขอบคุณทุกการรับชมนะครับผมก็จะหนึ่งต่อนะครับเหลือนิดนึงครับผม เหลืออีกนิดนึงครับ จะหนึ่งต่อหนึ่งต่อนะครับผมหนึ่งประตูประมาณหนึ่งต่อครับ <laughs> หนึ่งประตูรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับหนึ่งรอบนี้รอบสุดท้ายนะครับผมทำง่ายๆนะครับ แบบนี้นะครับผม มันผู้ใดมีหมอใหญ่ๆนะมีเข่งเขาก็หนึ่งไส้เข่งครับคนที่มีเข่งไอ้เข่งประตูเขาก็หนึ่งไส้เข่งนะครับผม มีเข่งเขาสิหนึ่งไส้เข่งครับผม สำหรับเขาบ่มีเข่งเขาก็หนึ่งไส้ซึ่งนะครับผมหนึ่งไส้ซึ่งแบบนี้แหละครับผมทำง่ายๆนะครับผม ทำนึ่งปลาทูของเราก็สไตล์แบบบ้านๆธรรมดาธรรมดานะครับผม ธรรมดาธรรมดาปิดฝาครับผมขอบคุณทุกกำลังใจครับขอบคุณครับ